สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่คู่สู่คนพบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันมื้อนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศจ้ามาพักผ่อนหย่อนใจเนาะแต่ก็บ่ลืมหาตัวเลขมาเว้ามาฝากพี่น้องคือเก่าละจ้า พบพ้อกันในวันที่ห้าตุลาหกเจ็ด คลิปนี้เนาะค่ะฟังให้จบฟังให้เข้าใจ เป็นตัวเลข วี ไอ พี คุณแม่ใบบุญเม็ดเดียวโต เดียวแข็งๆงวดว่างหันหลุดอ้าวว่าเป็นหยังสู่ต่อค่ะแต่เลขเพิ่นเดินดีเด้อค่ะ ย้ำคือเก่าพี่น้องจ้าตัวเลขของคุณแม่ใบบุญนี่เลข วี ไอ พี เป็นตัวเลขบอกบุญเด้อค่ะ ร่วมสร้างอุโบสถเนาะค่ะทางวัดค่ะสาบนาก็ได้ปักหมายเลขบัญชีให้คือเก่าอย่าลืมเด้อค่ะงานบุญออกพรรษาบุญกฐินกะสิเข้ามาแล้วจ้า ตามนี้เลยจ้านี่เป็นใบที่เพิ่นส่งมาให้สาวนาเอามาหยิบยกฝากพี่ตอนน้องเนาะค่ะ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินเนาะค่ะสามัคคีเนาะค่ะสมทบทุนสร้างโบสถ์เนาะค่ะณวัดสว่างอรุณบ้านบ่อบ้านโนนบ่อโพทอง อยู่จังหวัดสารคามเด้อพี่น้องค่ะในวันที่ยี่สิบหกวันที่ยี่สิบเจ็ด เดือนตุลานี่จ้ะ ผู้ใดเนาะค่ะสายบุญอยากร่วมทำบุญก็ร่วมได้เลยจ้ะหรือเดินทางไปที่วัดได้เนาะจ้ะที่วัดสว่างอรุณบ้านโนนบ่อ วัดโพทองจ้ะอยู่จังหวัดมหาสารคามเนาะค่ะตัวเลขของคุณแม่ใบบุญในเลข วี ไอ พี เป็นตัวเลขบอกบุญเนาะค่ะร่วมด้วยช่วยกันหรือว่าสายบุญได้ยินได้ฟังแล้วเนาะค่ะอยากร่วมก็ตามหมายเลขบัญชีที่สาบนาปักให้ในคลิปนี้จ้ะ ช่วยกันได้เบิดพี่น้องค่ะบาทสองบาทสร้างโบสถ์เนาะค่ะโบสถ์กะ ครัวสิเสร็จได้ก็ร่วมกันบาทสองบาทนี่ก็สำเร็จได้ด้วยดึงดีเด้อพี่น้องถ้า เอฟ ซี แฟนช่องเฮาช่วยกันเนาะค่ะ จ้ะคุณแม่ใบบุญเพิ่นก็เลยได้นำตัวเลขเนาะค่ะมาบอกมาฝากมาตอนให้เป็นสะพานบุญเนาะค่ะ สาบนาก็ดีใจอยู่จ้ะเพิ่นได้ให้สาบนานางเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังสำหรับตัวเลขสะพานบุญ ในงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเอาไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันว่าคุณแม่ใบบุญเพิ่นส่งมาให้งวดนี้เป็นตัวใดก็ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเป็นกำลังใจให้นะจ้าเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป เอาไปเบิ่งไปฟังเลข วี ไอ พี ในงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพร้อมๆกันจ้า ตามนี้เลยจ้ะนี่ วี ไอ พี จ้าสู้ต่อคุณแม่ใบบุญเพิ่นส่งมา ตามนี้เลยพี่น้องค่ะ ในงวดวันที่สิบหกตุลาหกเจ็ดเนาะนี่ ที่เพิ่นส่งมาให้เป็นงานกฐินเลยจ้ะ เด่นบนฟันไปที่หกเม็ดเดียวโตเดียวโคโลจ้ะ จับคู่ให้คือศูน สี่หก ศูนย์สี่หก ตัวเดียวโคโลพี่น้อง ตัดคือสี่หกหกสี่จ้ะ สำหรับเด่นล่างวิ่งล่างฟันไปที่หกตัวเดียวคือกันจ้ะ จับให้คือสองหกหกสอง เพิ่นตัดบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวแต่กลับไปกลับมาจ้ะ เนี่ยค่ะตามนี้เลยตัวเลขเพิ่น เดี๋ยวสาวนาสิให้เบิ่งได้ชัดเจนแล้วก็เปรียบเทียบสถิติงวดเก่าให้เบิ่งนำเด้อค่ะแต่ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องร่วมด้วยช่วยกันเนาะค่ะร่วมสร้างเนาะค่ะอุโบสถนำกันเดี๋ยวสิปักหมายเลขบัญชีให้เนาะค่ะเนาะกะตามนี้จ้ะ ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะสาวนามาเที่ยวไกลเลยบ่มีสมุดเขียนตัวเลขให้แต่ว่าก็ได้เอาของทางคุณแม่ใบบุญส่งมาให้นี่ล่ะจ้ะอ่าเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องจ้าเด่นบนในงวดวันที่สิบหกตุลาหกเจ็ดเนาะค่ะเด่นบนวิ่งไปที่หกเม็ดเดียวจับให้สามตัวเม็ดเดียวคือศูนย์สี่หก ศูนย์สี่หกเพิ่นตัดให้แพ้สี่หกหกสี่แต่ว่าสาวนาบอกให้ตัดเลขนำเด้อค่ะศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์จังซี่นะพี่น้อง เนาะค่ะเพราะมันเม็ดเดียวค่ะจะได้บ่พลาดเนาะสำหรับข้างล่างวิ่งไปที่หกเม็ดเดียวตัวเดียวคู่ลูกคือกัน จับคู่ให้คือสองหกหกสอง สองหกหกสองจ้า เอาพี่น้องถือว่าเลขน้อยมากค่ะสำหรับเลข วี ไอ พี เม็ดเดียวคุณแม่ใบบุญ เป็นตัวเลขบอกบุญจ้ะ เดี๋ยวสาบนาจะปักหมายเลขบัญชีเนาะค่ะให้ถ้าผู้ใดอยากร่วมบุญแล้วก็สถิติงวดเก่าให้เบิ่งพร้อมแต่ว่างวดเก่าหลุดเด้อค่ะงวดก่อนๆก็ยังเดินดีแต่งวดว่างหันหลุดค่ะเอาตามต่อบ่เป็นหยังเนาะจ้ะ นี่เด้อค่ะเด้อสถิติงวดเก่ากับงวดใหม่สาวบนานำมาประกบเปรียบเทียบแล้วกะหมายเลขบัญชีเนี่ยจ้ะตามนี้เลยเด้อค่ะ สามารถโอนเข้าทางวัดได้โดยตรงจะเป็นหมายเลขบัญชีทางวัดโดยตรงค่ะ สายบุญได้ยินได้ฟังแล้วซอยกันสร้างซอยกันแปลงพี่น้อง สูตรหวยคำนวณมีเขามีหลุดเด้อพี่น้องสาวบนาก็ยิบยกมาฝากมาตอนเพื่อเป็นแนวทางค่ะคุณแม่ใบบุญเพิ่นก็ นำมาฝากมาตอนเป็นแนวทางคือกันพี่น้องเพราะมันเป็นสูตรหวยคำนวณเนาะ จ้ะกะบ่มีไผฮู้ดอกว่าเลขสิออกตัวใดก็ขอให้มีบุญสัมพันธ์บอกตัวได้ก็ให้ เอฟ ซี แฟนช่องโศกมันนำ หรือผู้ใดเนาะค่ะอยากวางแนวทางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณเลขความฝัน เลขบอกบุญ ก็สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code ตาม คิว อาร์ Code ที่สาวบ้านนาขึ้นให้ในคลิปนี้จ้า เป็น คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัว ทักทายมาเว้ามาฝากมาตอนกันได้เนาะค่ะทุกคลิปทุกวิดีโอสาวบานาก็ยังย้ำเหมือนเดิมเด้อเป็นแค่แนวทางค่ะ หาแนวทางมาฝากมาตอน เอฟ ซี แฟนช่อง แม่นมาเที่ยวไกลปานใด ก็นำตัวเลขมาฝากมาตอนคือเก่าอยู่ค่ะกะบ่ขอหยังหลายค่ะขอแค่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เปิดค่าการมองเห็นแค่นั้นก็ ขอบคุณหลายๆแล้วจ้ะเอาคลิปนี้ผู้ใดมักจัดผู้ใดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องในงวดวันที่สิบหกตุลาหกเจ็ดเป็นเลขบอกบุญเลข วี ไอ พี เม็ดเดียวของคุณแม่ใบบุญคลิปนี้ฝากไปแค่นี้พอกันคลิปหน้าไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ
ยะถาวะริวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะชิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามะนิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ